มีคนเก็บน้องได้นะครับ เป็นสุนัขที่หลงอยู่ข้างทางนะครับ ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วเห็นคุ้นๆว่าเป็นสุนัขของที่บ้านยังไงลองติดต่อเข้ามานะครับ เบอร์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ครับ เดี๋ยวพี่ช่างจะตัดขนให้น้องนะ รูปร่างอาจจะเปลี่ยน แต่ถ้าเกิดตัดขนแล้ว เดี๋ยวดูกันอีกทีนึงนะครับ ว่าน้องจะหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ ตัดขนรักษาความสะอาดให้นะครับ แล้วก็กำจัดเห็บหมัดออกให้นะครับ ก็เดี๋ยวเขาจะไปตามหาเจ้าของต่อไปนะ ถ้าใครคุ้นหน้าน้องแบบนี้ก็ติดต่อเราเข้ามาได้ด้วยนะครับ เราจะช่วยประสานงานติดตามให้นะครับ สำหรับเจ้าของสุนัขนะ อันนี้น้องน่าจะหลงมาหลายวันแล้วแหละ ดูท่า นะครับ คนที่เก็บได้เขาก็เลี้ยงดีนะ เขาเอาอาหารให้กินดี ครับผม แล้วก็แช่น้ำยากำจัดเห็บหมัด หยดยาป้องกันเห็บหมัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัดเล็บเช็ดหูให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพี่ช่างจะเช็ดร่องตาให้หน่อยนะ เพราะว่าน้องจะมีคราบที่ดวงตาเยอะเลยนะฮะ อาบน้ำตัดลงมานะครับ อันนี้น้องมีเห็บหมัดด้วยเห็นไหมครับ เดี๋ยวพี่ช่างจะอาบน้ำตัดขนกำจัดเห็บหมัดให้ก่อนนะ อันนี้รถน้ำแข็งเขา อ่า อุ้มมานะครับ แล้วก็บอกว่าเขาเจออยู่ที่ริมทางนะครับ อยากให้อาบน้ำตัดขนให้มันดูดีนะ เผื่อว่า อ่าเจ้าของเขาจะเห็นหรือว่า ถ้าไม่ไม่มีคนมารับเขาก็จะรับเลี้ยงให้นะครับ ขอให้ดูหน้าชัดๆหน่อยเห็นไหม น้องน่าจะเคยมีเจ้าของน่าจะเคยมีบ้านนะ ถ้า ใครที่เห็นโพสต์นี้แล้วเออคุณว่าเป็นสุนัขของตัวเองติดต่อเราได้นะครับ ที่ร้าน
น้องหมาน้องแมวซาลอนค่ะ
ร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมหอนแก่นนะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ครับ โอเคครับเดี๋ยวตัดขนให้ นี่มาดูหน้าน้องนะครับในพี่ช่างตัดหน้าออกให้แล้วเห็นไหม อันนี้เป็นสุนัขหลงนะครับ ที่มีคนเก็บได้แล้วก็เอามาให้พี่ช่างตัดขนนะครับ แล้วก็กำจัดเห็บหมัดให้ด้วยเห็นไหมมีน้องมีหมัดมีเห็บมาด้วยนะครับ พี่ช่างอาบน้ำแช่น้ำยา กำจัดเห็บหมัด แล้วก็ใช้เป็นแชมพูสมุนไพรนะครับลดเห็บหมัดลดผื่นแดงผื่นคันจากการที่โดนเห็บหมัดกัดให้แล้วนะครับกำลังตัดขน อันนี้ให้ดูหน้าก่อนนะเผื่อใครคุ้นหน้าน้องนะ น้องเป็นสุนัขหลงนะครับเผื่อใครเป็นเจ้าของติดต่อกลับมาได้นะครับที่ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม นะครับ ร้านในสวนเกษตรมหอนแก่นนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวน้องตัดขนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย คนที่เขาเก็บได้ก็จะ นำไปเลี้ยงก่อนนะครับ ถ้าว่าเจอเจ้าของก็อยากจะคืนส่งคืนเจ้าของนะ โอเคครับ
ไม่รู้ลูกค้ามาเยอะจังเลย
ฮะ
ลูกค้ามาเยอะจัง
ไม่ไม่ดีเหรอไม่พักผ่อน
เออไม่รู้สึกแปลกตอน
ไม่ได้เปิ
หมอก็บอกช่วงนี้จะไปเที่ยวก็เลยรับเยอะ มาวันนี้หายหมด
เมื่อกี้ก็มีคนจองไว้อยู่แต่เขาเบี้ยวเรา
หลายหลายตัวเลยครับผม
พี่ช่างจะถอนขนในช่องหูของน้องด้วยนะครับ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดช่องหูให้ด้วยนะครับ พี่ช่างถอนขนหูนะครับ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดช่องหูให้นะครับ น้องจะได้สบายหูมากขึ้น น้องมีเห็บหมัดด้วยนะ ที่ตัด พี่ช่างตัดขนให้แล้ว แล้วก็กำจัดเห็บหมัดออกให้แล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวจะแต่งหน้าให้น้อง โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกัน เสร็จแล้วนะครับ ไป ไปได้ น้องจะมีแผลที่ร่องดวงตานะครับ มันจะมีขี้ตาสะสมเป็นเวลานานนะครับ วันนี้เดี๋ยวพี่ช่างจะ เช็ดให้อีกรอบนึงนะครับ นี่นะ แล้วก็ ร่องรอยของการโดนเห็บหมัดกัดทั้งตัวเลย ถอนขนหูให้แล้วนะครับ ตัดเล็บเช็ดหูให้เรียบร้อยแล้วครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นนะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม นั่งเป็นหุ่นแล้วลูก และได้ส่วนหนึ่งใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการในมูลนิธิต่างๆด้วยครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ ขอบคุณครับ พี่ช่างตัดขนให้น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็แช่น้ำยากำจัดเห็บหมัดให้เราด้วยนะครับ แช่เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรที่ช่วยดูแลลดเห็บหมัดลดผื่นแดงผื่นคันจากการที่ถูกเห็บหมัดกัดนะครับ อันนี้น้องเป็นสุนัขหลงทางนะครับ แล้วก็มีคนเก็บได้เอามาให้เราตัดขนรักษาความสะอาดให้นะครับ แล้วก็กำจัดเห็บหมัดออกให้นะครับ ก็เดี๋ยวเขาจะไปตามหาเจ้าของต่อไปนะ ถ้าใครคุ้นหน้าน้องแบบนี้ก็ติดต่อเราเข้ามาได้ด้วยนะครับ เราจะช่วยประสานงานติดตามให้นะครับ สำหรับเจ้าของสุนัขนะ อันนี้น้องน่าจะหลงมาหลายวันแล้วแหละ ดูท่า นะครับ คนที่เก็บได้เขาก็เลี้ยงดีนะ เขาเอาอาหารให้กินดี ครับผม แล้วก็แช่น้ำยากำจัดเห็บหมัด หยดยาป้องกันเห็บหมัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัดเล็บเช็ดหูให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพี่ช่างจะเช็ดร่องตาให้หน่อยนะ เพราะว่าน้องจะมีคราบที่ดวงตาเยอะเลยนะฮะ อาบน้ำตัดขนร้าน
ร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนค่ะ ในสวนเกษตรมขเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีน พี่ช่างรับหมดนะ ไม่ใช้ยาซึมไม่วางยาสลบค่ะ
ครับผม มีเห็บหมัดยังไงเรารับหมดนะครับ ติดต่อเราได้ครับ โอเคครับ ขอให้น้องเจอเจ้าของนะครับ ที่แท้จริงไวๆครับ โอเคเนี่ยให้เห็นหน้าชัดๆอีกทีนึงนะ โอเคครับ ถ้าใครเป็นเจ้าของน้องติดต่อเราเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ครับ นี่ครับ